ทรัมป์จูงมือบิ๊กเทคระเบิดดีลพันล้านกลางทะเลทราย โดนัลด์ทรัมป์นำทีมผู้นำบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกทั้งอีลอน มัสก์ เอ็นวีเดีย Google Amazon OpenAI บุกซาอุดีอาระเบียจัดทัวร์ทวงบัลลังก์ผู้นำ เอ ไอ โลก ผลคือดีลความร่วมมือกว่า หกแสนล้านดอลลาร์ ด้านเทคโนโลยี เอ ไอ ใหญ่ที่สุดแห่งปี NVIDIA ส่งชิป Blackwell ล็อตแรกให้ซาอุ เอ เอ็ม ดี เท หนึ่งหมื่น ล้านสร้างโครงสร้างพื้นฐาน Qualcomm พัฒนาชิป Data Center อีลอนเตรียมนำ Robotaxi และ Starlink บุกตะวันออกกลาง ในขณะที่ซาอุก็ไม่ยอมน้อยหน้าประกาศลงทุน สองหมื่น ล้านดอลลาร์ ในศูนย์ข้อมูล และพลังงานในอเมริกา นี่ไม่ใช่แค่ธุรกิจแต่มันคือการทูตเชิงพาณิชย์ ทรัมป์ใช้บิ๊กเทคแทนทูตเปิดเกมแย่งชิงอนาคตของ เอ ไอ แต่ก็มีเสียงเตือนให้ระวังการพึ่งพาเทคโนโลยีกลยุทธ์กับประเทศอำนาจนิยมมากเกินไป คุณคิดว่า เอ ไอ คืออาวุธทางเศรษฐกิจ หรือเป็นหมากการเมืองระดับโลก คอมเมนต์ไว้เลย